สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า เราจะมาหาองศาของตัวขานะครับ ว่าขาชั้นวางตัวเนี้ยเราจะมีวิธีหาองศากี่องศายังไงนะครับ ซึ่งมันจะต้อง เวลาตั้งไปแล้วมันจะได้มุมได้เอียงตามที่เราต้องการนะครับเราก็จะอาศัยเกณฑ์ตรงโต๊ะนะครับ ของเหลี่ยมโต๊ะนี่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะตั้งให้เป็น รูปข้าวหลามแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องเข้า 4-5 องศา โดยใช้เหล็กฉากนะครับ มาทาบกับเข้ากับสันโต๊ะก่อน นะครับ เพื่อที่จะหาองศา 4-5 นะครับ พอได้ 4-5 แล้ว เราก็กล่องของเรานะครับ วางโดยที่ ถ้าเปรียบเทียบก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นเรากล่องเราก็ไม่ต้องมาชนพื้น ผมก็ยกขึ้นไปสักประมาณ1 นิ้วจากพื้นนะครับ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ที่เราจะทำขาเนี่ยมาวางทาบเลย เราจะเอาเอียงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ว่าผมเอา เอียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ขีดไปเลย ขีดเส้นนี้ เพราะนั้นเราจะได้มุมนี้ แต่เราจะไม่รู้ว่า องศาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็มาขีดตรงใต้ด้านใต้นี้นะครับ ซึ่งเป็นเหลี่ยมโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกองศาหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้ก็องศาหนึ่ง เราก็ ไปเข้าเครื่อง เลื่อยองศาเพื่อที่จะทาบดูว่ามันได้กี่องศานะครับ ถ้าตรงนี้ก็จะได้ประมาณ 16 องศานะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็องศาก็จะไม่เหมือนกัน เราก็ไปทาบเข้ากับชิ้นงานของเราครับ นี่ครับ แต่เวลาติดเราก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือ2อันติดบนติดล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ต้องอาศัยเกณฑ์ของเหลี่ยมโต๊ะเนี่ยครับ อันนี้โต๊ะผมใช้เป็นไม้อัดปูก็ ค่อนข้างมันก็จะตรงอยู่แล้วนะครับ พอเรายึดเราก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือความเอียงของมันที่ได้นะครับ แต่นี้ขาผมตรงนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยผมทำให้ขามันเรียวก็คือปลายเรียวขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับในการหาว่า ขาโต๊ะขาตู้ขาชั้นของเราเนี่ยถ้าเราต้องการความเอียงเนี่ย เราจะหาองศาไงนะครับ